วันนี้นพรัตน์20 มาไกลถึงภูเก็ตซึ่งลูกค้าได้เลือกเป็นแพ็กเกจ L+ อยากให้ดูขนาดของพื้นที่ซะก่อนโอ้โหใหญ่เวอร์จะมัวรออะไรอยู่ล่ะ ทีมงานมืออาชีพของเราก็พร้อมอยู่แล้ว ลงมือจัดร้านกันเลย เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้าสำหรับร้านถุงเงิน จังหวัดภูเก็ตสำหรับแพ็กเกจไซส์ L+ นั้น ลูกค้าจะได้สินค้าทั้งหมดมูลค่า 800,000 กว่าบาท ชั้นวางสินค้าขนาดมาตรฐานจำนวน 80 ชั้น และยังมีเคาน์เตอร์คิดเงิน และระบบขายสินค้าหน้าร้านและควบคุมสต็อกสินค้า สามารถดูออนไลน์ได้พร้อมเครื่องสแกนบาร์โค้ดและเครื่องพิมพ์ใบเสร็จและยังได้รับป้ายเปิดแล้วสินค้าทุกอย่าง 20 ขนาด4คูณ1เมตรจำนวน 2 ป้ายไปเลยยังไม่พอนะ ยังมีรับประกันสินค้าที่ขายไม่ได้สามารถเปลี่ยนได้ภายใน 1 เดือน และเรายังมีทีมงานมืออาชีพคอยให้คำปรึกษาด้วย ไม่มีปล่อยลูกค้าทิ้งไว้กลางทางแน่นอนสำหรับร้านนี้พื้นที่ประมาณ100 ตารางเมตร ใหญ่จุใจสินค้าแน่น ๆ เลย มีทุกแบบทุกชนิด ทางนพรัตน์ 20 ต้องขอขอบคุณคุณชัยนรงค์จากร้านถุงเงินมากๆครับ ที่ให้ความไว้วางใจเลือกเปิดกิจการร้านทุกอย่าง 20 กับทางนพรัตน์สำหรับใครที่อยู่แถวตำบลตลาดเหนือจังหวัดภูเก็ตอย่าลืมแวะมาอุดหนุนร้านถุงเงินกันบ้างนะครับ ขอให้ยอดขายเฮงๆปังๆนะครับสำหรับผู้ที่สนใจเปิดกิจการร้านทุกอย่าง 20 กับทางนพรัตน์สามารถติดต่อเราได้ตามช่องทางที่เห็นอยู่นี้ครับ ถูกครบจบที่นพรัตน์